กลับมาเบิ่งบ้านเกิดครับ ช่วงหลายปีบ่ค่อยได้เข้ามา อันนี้เป็นหน่อไม้ส่างไพรนะครับนี่ หน่อไม้ส่างไพรหน่อไม้ เก่าโบราณเรา อันนี้ลำนี่จะเอามาเฮ็ด เรือนก็ได้นะครับ เป็นเถียงนาน้อย เพราะว่าไม้พวกนี้มันเขาจะทน ถ้าเป็นไม้2 ปีนี่ยิ่งใช้ยิ่งดีเลย มันจะแข็ง นี่เบิ่งครับหน่อ หน่อออกหลายแรง พู้นครับ หน่อไผ่ส่างไพร มีแต่หน่องาม พู้นครับแม่นเบิดพู้น ตั้งแต่สมัยที่ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นอยู่ เพิ่นปลูกไว้ จนมาฮอดตกลูกตกหลานนี่ครับ ออกดีคักขนาด ฝนมันมาดีมันก็เลยออกดีครับ ปกติส่างไพรนี่จะออกยาก นี่เบิ่ง ลำบักใหญ่นะครับ เป็นหน่อจะหวาน เราต้องต้มสองน้ำเพิ่นนี่ นี่ครับ พู้นน่ะ หน่อสมบูรณ์หลายงาม ปลูกไว้ตั้งแต่บรรพบุรุษ อันนี้เป็นทางบ้านครับ หลายปีครับมากะมาเป็นบางครั้งบางครา ก็เลยปล่อยไว้รก ต้นบักนาวทางพู้น บักนาวก็ดก ต้นส้มโอ ต้นบักม่วงก็ยังเหลือเป็นบางต้นทางพู้นก็เป็นสระนะครับ มีสระมีอยู่ รกหลายครับบ่มีผู้ใดมาเบิ่งมาอยู่ นี่ล่ะก็คือมันก็ร้างไปแหน่จักหน่อย แต่ว่ามันก็มี ความทรงจำใน อดีตกาลที่ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เราเฮ็ดไว้เนาะครับ เนี่ยเป็นกอเก่าตั้งแต่สมัยผมเป็นเด็กน้อยอยู่ครับ ตอนนี้ก็40 ปี ยังอยู่ยังได้เห็นคือเก่า พู้นทางพู้นหน่อก็ออกหลายครับ หน่อไม้ไผ่ออกหลายแรง ผมพาย่างไปเบิ่ง สมัยก่อนนี่เห็ดปวกออก ตามคันแดนนี่ ออกหลายแรง อันนี้ก็เป็นกกไม้เก่า ตั้งแต่สมัย ต้นบักงิ้วครับแต่สมัยผมเป็นเด็กน้อย นี่เบิ่งครับหน่อ หน่อไม้ไผ่ส่างไพรนี่มันหน่องาม กินก็แซ่บ เดี๋ยวผมจะพาย่างเบิ่งทางพู้น พู้นเบิ่งครับหน่อ แต่หน่อใหญ่ๆ ถ้าผู้ใดมีพันธุ์ก็เอาไปปลูกไปขยายได้นะ เพราะมันใช้ประโยชน์ได้ดี มันเป็นไผ่ ค่อนข้างที่จะทน แต่ว่าต้องเอา ไผ่2 ปีขึ้นไปนะครับ ไปเฮ็ด ปลูกไปหลาย ประมาณ 40 กอครับ แต่สมัยผมเป็นเด็กน้อยพู้นแหละ ออกหลายอยู่ครับปีนี้ เป็นปีแรกที่เข้ามาเบิ่ง ทุกปีก็มาอยู่ ก็มาก็บ่ค่อยมีเวลาปานใด ช่วงนี้มีก็เลยมาเบิ่งบ้านเกิดเจ้าของ โอ้ หน่อหลายแฮงครับ นี่โซนทางพี้ โซนทางนี้ยิ่งหลาย หน่อเก่าหน่อเดิม พุ้นกอบักใหญ่ครับ นี่ป่ารกเบิด อันนี้ก็เป็นธาตุพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอาไว้อยู่บ้านก็ทันมีเวลามาถาง ไว้หลังช่วง หมดฝนพู้นล่ะครับ ช่วงปีใหม่สิได้มาใหม่แล้วก็สิมาถางออก พู้นครับหน่อ โอ้ จะหน่องาม ออกเต็มอยู่ครับ คันม่วนมันใหญ่ก็ปล่อยขึ้น เอาไว้เอาลำมัน นี่แม่นเบิดครับ ขึ้นสูงยาวลิบเลย ไผ่ส่างไพรนะครับนี่ เป็นไผ่ส่างไพร ไผ่เก่า ไผ่แก่ ไผ่เดิม นี่ครับ อันนี้ผมเอามาปลูกใหม่ตั้งแต่ผมเป็นวัยรุ่น เนี่ย ขยายออกทางนี้ แต่ม้วนนี่เป็นหน่อ เป็นกอเก่ากอเดิม นี่ครับ ร่มรื่นดี ไผ่พวกนี้เพิ่นจะบ่มีหนามมีนี่ เพิ่นจะออกง่าย นี่ครับ สูงหลิ่วขึ้นเลย ทางพุ้นก็เป็นทุ่งนา ไว้ป้าเพิ่นเฮ็ดข้าว นี่ครับ ออกเบิดทุกกอ มีแต่หน่องามๆ หน่อใหญ่ กินบ่เบิดหรอกครับหน่อไม้ ปลูกไปนี่ มีแต่แพร่พันธุ์ มีแต่ขยาย พุ้น นี่สิสุดทางพี้ มาสุดตรงเรือนศาลปู่ตา นี่นะครับ ช่วงหน้าฝนก็มาเลาะเบิ่ง เบิ่งสวนพุ้น กอนี่แต่ก่อนงามๆครับนี่ ตัวนี้ก็เริ่มแตกแหนงหน่อย เพราะว่าบ่ได้เอาลำต้นเพิ่นออก นี่ถ้าเป็นหน่อเราขยายออกใหม่ สิเป็นหน่อใหญ่จั่งซี้ นะครับ ผู้ใดสนใจอยากเอาไปปลูก ก็ลองหาหม่องปลูกไปเบิ่งครับ ไผ่พวกนี้ออกหน่อยาก แต่ว่ามันใช้ประโยชน์ได้ดีกว่าไผ่ทุกไผ่นะ ไผ่ส่างไพร โอเคครับ มาอัปเดตบ้านเกิดให้เบิ่ง โอเคครับ สวัสดีครับ